แน่รักพี่ไหมคะ รักค่ะ พี่กามีรักเราเปล่า รักครับ อยากทำบ้าง เย้
Sleeping with me in my bed. Where else she gonna bunk? More like a freight train.
เซนเซค่ะ รัก รักก็ได้ค่ะ รักก็ได้ รักค่ะ น้องวีรุ่นสาม ได้แมรี่คริสต์มาส รักนะ ก็ได้ ดูดีรักล้นหลามเลยนะ มีแต่ความรัก ฮูปรักเราไหมคะ รักนะ หิมะตก
To look.
วันนี้เนยตอบ greeting ที่เป็นข้อความเกี่ยวกับคริสต์มาสหมดแล้วนะคะ ก็คิดว่าหมดแล้วนะ ถ้าดูไม่พลาดนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ก็ลองบอกได้นะคะ ถ้าคิดว่าไม่น่าพลาดนะ คิดว่าหมดแล้วเพราะว่า เอ้ย <laughs> ค่ะ ลองไปดูนะคะ Merry Christmas นะคะทุกคน จุ๊บๆนะ บ๊ายบาย
ทำไมมาเคาะห้องแล้วมันใจเต้นตึกตักขนาดนี้ ตัวเองอยู่เปล่า ตัวเอง ตัวเองไม่ใช่ บทลงโทษรักเปล่านี่มาบอกเลยนะเนี่ย เฮ้ยจุ๊บจุ๊บนะเบบี บ๊ายบาย ไป รักนะ นะ รักนะ
ไม่
รักเปล่า
ไม่รัก
เฮ้ยรักเหรอ
รักก็ได้ออกมา5 บาท
เฮ้ย ไม่รักเนี่ย น้ำใสอยู่ไหม รักนะ รักนะ รักเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ นอนอยู่เหรอ Merry Christmas นะ ขอบคุณครับ ไม่อยู่ รักพี่เป้ารักพี่เป้ารักพี่เป้า ลูก รักนะ
Merry Christmas
Merry Christmas นะ
มู
โอเค เสร็จแล้วหนึ่งคนนะ ขอบคุณค่ะ
เหลือกี่คนนะ
เหลืออีกสี่รักนะ
รัก รักค่ะ
เอ้ยที่รัก
สำเร็จแล้ว
I'm so sorry my bad รักนะจ๊ะจุ๊บๆ
รักเหมือนกัน อะไรอีกสี่
แม่ไปดีบ๊ายบายค่ะ
สวัสดี
เปิดเนี่ยถ้านับ1 2 3 ถึงก็กดตรงคำว่าสอง
มีแซนตี้เข้ามาในฝันและเอามาของขวัญมาให้นะคะ แซนตี้คนนี้
Thank you
เสียงแบบว่า next thank you นะจ๊ะ น่ารักมาก
คนที่สี่นะคะ รักไหมคะ
รักค่ะ ยัง แสดงว่ารักพี่ฟอน
เดี๋ยว โอเคค่ะ ทุกคนคะ รักไหมคะ รัก
ไปอ่ะ นี่นะคะ คนที่หกนะคะ บอกว่าอยากถ่าย story
อยากรักพี่วีค่ะ
อ้าวเอ้ยเดี๋ยว
อยากพี่วีมาจากพี่ฟอนเลย
เดี๋ยวก่อน bye bye ก่อน
นอกใจ รักพี่วี
เราเจอเหยื่อของเราหนึ่งรายแล้วนะคะ พี่น้ำใสรักหนูเปล่า
รักเหมือนกันจ้า
โอ้โห ขอบคุณความทุ่มเทนะคะ พี่ไข่คะหนูมีคำถามค่ะ พี่ไข่รักหนูเปล่า
รักเหมือนกันค่ะ
รักมากมากเลยคะ
รักมากไม่นอกใจ
Yes กลัวได้แล้ว คนที่สามของเรานะคะ เจ้าเข็มค่ะ พี่มีคำถามค่ะ เจ้าเข็มรักพี่ไหมคะ รักมากครับ ขอบคุณค่ะ ไหน ไหนชูสลังเฮหน่อย
Know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Toys in every store.